หยุดก่อน ถ้าไม่อยากจบชีวิตด้วยการฟอกไต คุณอาจกำลังดื่มเครื่องดื่มที่ทำร้ายไตโดยไม่รู้ตัว หลายคนมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าง น้ำ แต่หารู้ไม่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาไตวายเรื้อรังที่คุกคามชีวิตเราทุกคน ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะไตเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างยิ่งในการกรองของเสียออกจากร่างกาย และเมื่อไตทำงานผิดปกติการฟอกไตคือทางเลือกเดียวที่คุณต้องเผชิญตลอดชีวิต คุณหมอหลายท่านต่างออกมาเตือนว่าการเลือกดื่มน้ำที่ไม่ถูกต้องอาจเป็นชนวนเหตุสำคัญที่นำไปสู่ปัญหาไตวายได้ง่ายๆ ดังนั้นหากไม่อยากให้ไตพังก่อนวัยอันควรมาดูกันว่าเครื่องดื่มสี่ชนิดที่คุณควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำอัดลมและน้ำหวาน ตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ในความอร่อย หลายคนติดใจรสชาติหวานซาบซ่าของน้ำอัดลมและน้ำหวานแต่หารู้ไม่ว่าเครื่องดื่มเหล่านี้เต็มไปด้วยน้ำตาลและสารให้ความหวานเทียมในปริมาณมหาศาลน้ำตาลที่มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญของร่างกายทำให้ตับอ่อนทำงานหนักขึ้นและนำไปสู่โรคเบาหวานซึ่งเป็นสาเหตุหลักของไตวาย ตัวอย่างเช่นคุณลุงท่านหนึ่งที่ออกกำลังกายเป็นประจำกลับต้องช็อกเมื่อพบว่าไตของท่านมีปัญหาทั้งนี้ก็เพราะติดนิสัยดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำทุกเช้านั่นเอง สอง กาแฟและชาเข้มข้น พลังงานยามเช้าหรือภัยเงียบ สำหรับคอกาแฟและชาการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเครื่องดื่มแก้วโปรดคือเรื่องปกติแต่รู้หรือไม่ว่าคาเฟอีนในกาแฟและชามีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและแร่ธาตุหากดื่มในปริมาณมากเกินไปไตจะต้องทำงานหนักขึ้นในการกรองของเสีย ข้อควรระวัง ผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตควรจำกัดการดื่มกาแฟและชาเข้มข้นและหันมาดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำสมุนไพรที่ไม่ผสมน้ำตาลแทน สาม น้ำแร่ที่มีโซเดียมสูง ดื่มดีหรือร้าย น้ำแร่อาจดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่บางชนิดกลับมีปริมาณโซเดียมแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆสูงเกินไปซึ่งอาจทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในการกรอง คำแนะนำ อ่านฉลากให้ละเอียดก่อนตัดสินใจเลือกซื้อน้ำแร่และหากมีปัญหาเกี่ยวกับไตหรือความดันโลหิตสูงควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่ม สี่ น้ำที่ไม่ทราบแหล่งที่มา ระวังสารปรุงแต่ง ในท้องตลาดมีน้ำหลากหลายชนิดวางขายทั้งน้ำปรุงแต่งรสน้ำปราศจากน้ำตาลหรือน้ำที่อ้างว่ามีส่วนผสมพิเศษต่างๆแต่ส่วนใหญ่มักมีสารกันบูดสารปรุงแต่งรสและสารให้ความหวานเทียมซึ่งเป็นภาระต่อไตในการกำจัด ข้อควรจำ น้ำเปล่าหรือน้ำต้มสุกคือทางเลือกที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดสำหรับสุขภาพไตของคุณ แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเราควรดื่มน้ำแบบไหนถึงจะดีต่อสุขภาพไต คำตอบง่ายๆคือดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มทั้งสี่ชนิดที่กล่าวมาข้างต้นและหมั่นสังเกตอาการผิดปกติของร่างกายหากมีอาการเช่นปัสสาวะน้อยลงบวมหรือรู้สึกอ่อนเพลียควรปรึกษาแพทย์ทันที ข้อคิดท้ายบท การดูแลสุขภาพไตไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ใส่ใจในสิ่งที่เราดื่มในแต่ละวันและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเรา คำถามชวนคิดคุณคิดว่าเครื่องดื่มชนิดใดที่คุณดื่มเป็นประจำและคุณจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรเพื่อสุขภาพไตที่ดีขึ้น มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย